Okay. Yeah.
ครับสวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากเพจและ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งครับพิรชัช FCTP Family นะครับผมนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผู้ที่ ได้มาชมนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะพูดเรื่องที่ดังเหมือนกันครับในชั่วโมงนี้นะครับก็คือเรื่องกรณี การครอบครองบ้านผู้อื่น อยากได้บ้านผู้อื่นนะครับก็ต้องฟ้องศาล จะขอ ครอบครองบ้านนี้แบบปรปักษ์ นะครับที่มีเรื่องมีราวมากมายและเป็นมหากาพย์นะครับอย่างที่เราทราบกัน ซึ่งล่าสุดเองก็ มี1 ใน 5นะครับผู้ต้องหานะครับ ผูกคอตายนะครับ และวันนี้เองนะครับกรณีที่เจ้าของบ้านหรือหลานอากูนะครับ ทำการฟ้องนะครับ5คนนี้นะครับที่ไป ลุกนะครับไปลุกบ้านเขานะฮะ ด้วยข้อหา3ข้อหาก็คือนะครับเรียกว่าบุกรุกนะครับทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ลักทรัพย์ ซึ่งตอนนั้นนะครับ หลานอากูเองก็ได้ แจ้งความดำเนินคดีตำรวจก็ พาไปนะครับ ให้อัยการ นะครับ ซึ่งครั้งนั้นเองนะฮะฝ่าย หลานอากูเองก็มีการคัดค้านการประกันตัวนะครับในวันนั้นนะครับซึ่ง ทั้ง5คนนะฮะก็ได้การประกันตัวมานะครับแล้วก็วันนี้เองนะครับ ทางอัยการก็นัดนะครับที่จะให้ไปฟังนะครับ ว่า อัยการเห็นประการใดในคดีนี้นะครับซึ่งล่าสุดนี่นะครับวันนี้เลยนะครับตอนเช้าเนี่ยนะครับ ที่สำนักงานอัยการมินบุรีนะครับผมนะครับมีการนัดผู้ต้องหา ทั้ง4คน นะครับกรณีครอบครองปรปักษ์นะครับเพื่อมาฟังนะครับคำสั่งฟ้อง ของอัยการ นะครับ กรณีนี้ก็จะมี คนคนหนึ่งนะครับที่เสียชีวิตนะครับซึ่งพนักงานสอบสวนก็ได้เอาใบนะมรณบัตรนะครับแล้วก็หลักฐานต่างๆไปยื่นอัยการซึ่งอัยการเองก็เห็นแล้วก็ได้ยุติ ในการดำเนินคดีมีคำสั่งในการยุติการดำเนินคดีของผู้ที่เสียชีวิตนะครับไปเรียบร้อยนะครับ ก็แสดงว่านะครับ อัยการนะครับ สั่งฟ้องนะครับ บุคคลที่เหลืออยู่ก็คือ4คนนะครับผู้ต้องหา4คน เรียบร้อยแล้วนะครับในวันนี้เองนะฮะ มาดูข้อมูลนะครับผมคุณอานนท์จิตรกูลนะครับ อัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญามีนบุรีนะครับ ท่านก็ให้ความเห็นว่านะครับผมนะครับ ท่านเปิดเผยว่าอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องทุกคน นะครับ ตามข้อกล่าวหาที่พนักงานสอบสวนมีนะครับการแจ้ง3ข้อหา ก็คือบุกรุก 2ทำให้เสียทรัพย์ 3ก็คือลักทรัพย์ เป็นคดีอาญาเลยนะครับผมแล้วก็ ซึ่งอัยการก็ได้พิจารณาสั่งฟ้องนะครับผมนะฮะ ส่วนหนึ่งคนนะฮะที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนก็ได้ยื่น ใบบรณบัตรและก็เอกสารนะครับให้อัยการนะฮะ ตรวจสอบแล้วนะครับแล้วก็ มีคำสั่งให้ยุติ การดำเนินคดีกับผู้ต้องหา รายดังกล่าวนะครับที่เสียชีวิตไปแล้ว นะครับนี่คือความคืบหน้านะครับซึ่งหลังจากนั้นก็ได้พา4ผู้ต้องหาที่เหลือเนี่ยนะครับ ก็ไปยังศาลนะครับนะฮะนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับ ส่วนอื่นๆนั้น อย่างที่เราทราบ จนป่านนี้นะครับว่าแปลกดีนะทำไมจึงอยากได้บ้านเหล่านี้ เขาเคยทำได้ก่อนนี้ไหม เพราะว่าต่างก็บอกว่าไม่เคยมีว่ามีการฟ้อง นะครับปรปักษ์กรณีเกี่ยวข้องกับบ้าน นะครับโดยเฉพาะบ้านจัดสรรนี่นะฮะ ส่วนมากก็จะมีบ้างก็คือการฟ้องที่ดินที่รกร้างนะครับเช่นเข้าไป อยู่ นะแล้วก็เห็นว่ามันเลยนะหรือมันเกินเวลาก็จะ ดำเนินการเพื่อจะเอาที่ดินนั้นนะมาเป็นของตัวเอง นะครับหลักการก็ประมาณว่า นะครับ เข้าไปอยู่คุณจะต้องเข้าไปอยู่ในที่ดินหรือบ้านสังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ ที่ ไม่ใช่ของตัวเองนะครับคือเอาง่ายๆคือกฎหมายนี้มีไว้เพื่อแย่งกรรมสิทธิ์คนอื่น นะประมาณว่าไม่ดูดำดูดีไม่มาดูบริหาร ไม่มาดูบ้านดูช่อง ผมก็เลยเข้ามาดูอย่างเปิดเผย เข้ามาอยู่อย่างเปิดเผยนะครับเข้ามา จัดการดูแลอย่างเปิดเผยเข้ามาอยู่อย่างสงบ แสดงให้เห็นว่าฉันอยากได้ของคนอื่น เลยเข้ามาอยู่อย่างเปิดเผยอย่างสงบเลย ไม่ได้มีใช้กำลังไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะ แล้วก็ต้องอยู่ให้ครบ10 ปี เมื่อครบ10 ปีแล้วก็แหมก็อาจจะเป็นว่า ปรึกษาหน่อยว่าเนี่ยมีกฎหมายแบบนี้อยู่เนี่ยผมมาอยู่เปิดเผย10 ปีเนี่ย สามารถมีกฎหมายรองรับว่าให้เราทำอะไรเพื่อจะเข้าครองบ้านหรือไม่ ก็คงมีการปรึกษาทางกฎหมายก็คงมีการระแคะระคายทางกฎหมายว่ามีกฎหมายแบบนี้ นะครับมีกฎหมายแบบนี้ คือคิดว่า แน่นอนกฎหมายนี้นะครับ คือกฎหมายแย่งกรรมสิทธิ์คนอื่นแย่งของคนอื่นแย่งที่ดินคนอื่นแย่งบ้านคนอื่น กฎหมายนี้มีจริง แต่คุณต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่ากฎหมายนี้สังคมจะมองยังไงว่า มันอยู่แล้วมันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ หรือมีกฎหมายเพื่อให้ แย่งทรัพย์สินของคนอื่นที่เขาไม่มาดูดำดูดีมาดูแล ถ้าบ้านนั้นถ้าเขามีญาติคนอื่นถ้าเจ้าของบ้านเขาตายไปเลย ถ้าเจ้าของบ้านเขาตาย แต่เขามีญาติอยู่แต่เขาการสื่อสารกันไม่ได้ ยังจะมีช่องให้ใครก็ได้ เข้าไปยึดบ้านของคนอื่น สมมติว่าต่อไป มันชัดเจนมันไม่มีความอับอายเนี่ย ก็คงมีกลุ่มคนกลุ่มก้อนที่จะไปแสวงหาบ้านที่มันร้างๆแล้วก็มีทรัพย์มีเงินมีทนายที่จะ ทำให้เรื่องนี้ มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาเป็นของตัวเอง แล้วก็เอาไป จัดสรรแล้วก็ขายต่อ ไม่ได้เข้าครอบครองที่จะอยู่ถ้ามันเกิดอย่างนี้จะทำยังไง มันก็มีหลักง่ายๆไงครับหนึ่ง คุณจะต้องเข้าไปอยู่ ในที่ดินของคนอื่นในที่ของคนอื่น หรือในบ้านของคนอื่น สองคุณต้องเข้าไปอยู่อย่างสงบเปิดเผย สาม คุณต้องอยู่จนครบ10 ปีถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ นะครับเมื่อครบแล้วนะครับ ก็ค่อยทำเรื่องเตรียมไว้ ทำหลักฐานไว้เพื่อจะไปยื่นศาล ให้ศาลสั่งให้ตัวเองได้ครอบครองนั้นแบบปรปักษ์ จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ นะครับ เรื่องนี้ มีข้อสังเกตนะครับก็คือ ตอนแรกไม่มีของในบ้าน อาจจะอยู่ยังไงก็ไม่รู้จะนับยังไงว่าเป็นอยู่ แล้วก็เจ้าของมาก็มีการพูดคุยเจรจา จากนั้นมาอันนี้เอาจริง ช่วยกันขนของมาไว้ในบ้าน มีการทุบมีการอะไรก็มีการแสดงให้ตรงคำว่ามาอยู่อย่างสงบเปิดเผย ก็คือมาทำมาหากิน ก็มีการไปติดป้ายติดอะไรหน้าบ้านเขา ให้เข้าใจว่าเข้ามาอยู่อย่างเปิดเผยนะมีของมีอะไรทั้งที่ไม่มีน้ำมีไฟ นะครับมันเหมือน จงใจหรือตั้งใจที่จะให้เป็นไปตามข้อกฎหมาย นะครับ นั่นแหละครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับและเจ้าของบ้านเขาก็ไม่ยอมนะครับแล้วก็มา ทางนี้บอกว่ากำลังบ้านนี้จะเป็นของเขาแล้วนะเขากำลัง จะฟ้องศาลปรปักษ์อยู่ เมื่อเจ้าของมาเขาอ้าวไม่ได้ละก็มาดำเนินคดีอาญาก่อนแล้วกัน เชื่อว่า คุณจะอ้างปรปักษ์ก็ไม่น่าจะถึง10 ปี แล้วก็จะมาต่อเหตุการณ์ได้ไหม นะครับ ดังนั้นทางเจ้าของบ้านก็มีความมั่นใจว่า จะอ้างกฎหมายนี้ที่มีจริงเนี่ยน่าจะยังไม่ถึง10 ปี นะครับก็เลยรื้อออกหมดเลยป้ายเป้ยนะครับใส่กุญแจไว้ นะครับใครเข้ามาดำเนินคดีทันทีนะครับถ้าไม่รับอนุญาต จากนั้นก็มาดำเนินคดีอาญาอย่างที่ว่าก็คือ นะครับฟ้องทั้ง5คนนะครับ ใน3ข้อหานะครับก็คือ บุกรุกทำให้เสียทรัพย์และก็ลักทรัพย์นะครับ อย่างที่ทราบก็คือ ในที่สุดแล้วนะวันนี้ครับ ทางอัยการนะครับท่านก็มีคำสั่งฟ้อง4คนที่เหลือนะครับ แล้วก็เมื่อสั่งฟ้องแล้วก็ต้อง ไปส่งตัวที่ศาล นะครับก็ว่ากันไปนะครับ อย่างน้อยทำให้สังคม คนที่ร่ำรวยคนที่มีที่หลายที่ก็ได้ คลายหวาดระแวงกันไปนะครับในเรื่องต่างๆนะในเฉพาะเรื่องนี้นะครับเรื่องอาญานะยังมี เรื่องที่จะยื่นศาลแล้วก็รอให้ศาลพิพากษา กรณีปรปักษ์เนี่ยยังไม่ถึงนะฮะว่าจะเป็นยังไงแต่ดำเนินคดีนี้ก่อน ดำเนินคดีอาญาก่อนนะครับ ดำเนินคดีอาญาก่อนว่ามีการบุกรุก ก็แสดงว่าทรัพย์นั้นเป็นของ มีเจ้าของแล้ว อันนี้เป็นการยืนยันว่าถ้าอัยการสั่งฟ้องเนี่ยก็จะมีมูลนะครับ นะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับมีจริงนะครับ ยังไม่เข้าข้อใดๆนะครับก็มีหลักฐานเชื่อมั่นว่าเป็นเจ้าของทรัพย์จริงนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมโอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ